สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาทำสูตรลดริ้วรอยรอบดวงตาพร้อมกับลดขอบตาดำคล้ำด้วยนะคะ สูตรนี้ทำบ่อยทุกวันได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะได้ยินการใช้แตงกวาในการลดริ้วรอยรอบดวงตามามากแล้วนะคะแต่ด้วยความที่เมื่อลดริ้วรอยรอบดวงตาแล้ว เราต้องเสริมทับด้วยมันฝรั่งด้วยนะคะ เพื่อให้ขอบตาดำคล้ำรอบดวงตาของเราจางไปพร้อมกับริ้วรอยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีแตงกวา1ลูก มันฝรั่งที่ขูดนะคะ ผ้าก๊อซสำหรับพันแผลนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ สัดส่วนมันฝรั่ง1ลูกแตงกวา1ลูกนะคะ สามารถใช้ได้1อาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็ในการใช้แต่ละครั้งเราก็แบ่งมาใช้นะคะ ทีละนิดทีละหน่อยเนาะอย่างแรกเลยนะคะ เราล้างมาให้สะอาดแล้วก็ขูดเลยนะคะ ใช้วิธีการขูดหรือว่าสับก็ได้นะคะ แต่ว่าโนจะไม่ใช้วิธีการปั่น เพราะเนื่องจากว่าเวลาปั่นมันจะละเอียดเกินไปแล้วมันจะหลุดออกจากผ้าได้นะคะ ค่ะมันฝรั่งแตงกวาก็ไม่ปอกเปลือกเหมือนกันนะคะ ก็ขูดไป สัดส่วนให้มันได้เท่าๆกันเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ก็คน ผสมให้มันเข้ากันนิดนึง ขั้นตอนก็คือเอาผ้าก๊อซมาค่ะ แล้วกางออกนะคะ1แผ่นแล้วก็กางออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ แล้วก็พันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้มาร์กรอบดวงตาแล้วนะคะ อีกอันนึงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ห่อค่ะ นี่แล้วก็เอาไปทับที่ตาได้เลยค่ะเอาละค่ะเราก็มาถึงขั้นตอนการมาร์กกันนะคะหนูก็เตรียมพร้อมมากๆขั้นตอนการมาร์กนะคะลำดับแรกเลยก็คือเราต้องไปล้างหน้าของเราให้สะอาดนะคะ เพื่อนๆจะมาร์กตอนก่อนนอนก็ได้นะคะคือทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือมาร์กไปได้เลยแล้วก็ทิ้งไว้ 20-30 นาทีหลังจากนั้นเมื่อเสร็จก็ไม่ต้องล้างออกนะคะคือนอนได้เลยแล้วก็มาล้างอีกทีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวหนูขอมาร์กก่อนเนาะ แบบนี้เลย มีความเย็นมากนะคะ แล้วก็ชุ่มมาก สบายมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่กลัวแบบ สกปรกก็สามารถที่จะ มาร์กแล้วก็นอนได้ คือแบบนี้เลยอ่ะคือสบายแล้วก็รู้สึกดีมาก สูตรนี้สามารถลด สูตรนี้นะคะสามารถลดรอยย่นรอบดวงตานะคะแล้วก็เพิ่มการลดขอบตาดำคล้ำด้วยนะคะด้วยมันฝรั่งนั่นเองนะคะแต่ว่าต้องบอกคนเลยว่ามันจะไม่หายขาดหรอกนะคะถ้าเกิดว่ามีการแบบนอนดึกตลอดเวลาขยี้ตาบ้างกรรมพันธุ์บ้างแต่มันก็ช่วยทุเลานะคะในเรื่องของขอบตาดำเนาะ วันนี้หนูขอไปก่อนนะคะจบไปพร้อมกับการมาร์กตาแบบนี้เนาะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ